รอจริงหรือรอหลอกวันที่ 7 เมษายน เป็นวันหยุดชดเชยวันจักรี ซึ่งมันเป็นวันจันทร์เนาะหลายบริษัทก็จะได้หยุดชดเชย แต่นายจ้างบอก เอ้ย ไปหยุดชดเชยวันที่ 11 เลยแล้วกัน มันจะได้ต่อสงกรานต์รอจริงหรือรอหลอกคะ มันก็ได้หยุดเหมือนกันไงคะ <laughs> ทุกคน
นิ่งมาก
รอจริง
ใช่ ผมก็เอาจริง
ทำได้
ไปหยุดวันที่ 11 แทนเนาะมันเพราะยังไงมันก็หยุดเหมือนกัน
ได้ ผมก็เอาจริง จริง จริง
รอจริงใช่ไหมคะ จริงทุกคนเลยใช่ไหมคะ รอหลอกค่ะ
คุณโดนลอยแพ ลอยแพเหมือน
<laughs> ยกทั้งแผง
EP ที่แล้วเลย
โอเคพรบคุ้มครองแรงงานมาตรา 29 นะคะกำหนดไว้ว่าถ้าเป็นกรณีที่วันหยุดตามประเพณี ซึ่งคือวันจักรีเนาะวันที่ 6 เนี่ยตรงกับวันหยุดประจำสัปดาห์ คือวันอาทิตย์นายจ้างจะต้องจัดวันหยุดชดเชยให้ในวันทำงานถัดไป ซึ่งก็คือตรงกับวันจันทร์จะไม่สามารถให้เลื่อนไปเป็นวันศุกร์ได้ ฉะนั้นลูกจ้างก็มีสิทธิ์หยุดถ้านายจ้างสั่งให้มาทำงานจะต้องจ่ายเป็นค่าทำงานในวันหยุดให้กับลูกจ้าง ใช่ค่ะ ฉะนั้น รอหลอกนะ ทุกคนอย่าเข้าใจผิด
มีคำถามมีคำถาม
ถ้า ค่ะ
มีคำถาม ถ้าเกิดว่าเป็นข้อตกลงระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างสามารถทำได้ไหมอย่างเช่นถ้าพี่อยากจะหยุดวันหยุดสงกรานต์ยาวๆก็ใช้วันที่7วันหยุดชดเชยเนี่ยไปต่อกับสงกรานต์ก่อนหรือหลังก็ได้อะไรเงี้ยโดยที่ถ้าเกิดว่านายจ้างยินยอมอ่ะพี่อย่างเงี้ยมันพี่สามารถทำได้ไหม
ทั้งคู่ต่างยินยอมใช่ไหมคะ
ใช่ อืม
ถ้าตอบตามกฎหมายอ่ะก็ไม่ได้ แต่ถ้าเราสามารถบริหารจัดการบริหารความพึงพอใจระหว่างนายจ้างลูกจ้างได้ มันก็ทำได้แหละพี่อาจแต่ทีนี้ถามว่าพี่อาจจะไปฟ้องย้อนหลังเพื่อเรียกเป็นค่าทำงานในวันหยุดเนี่ยมันได้นะ ถ้าจะไปฟ้องก็ไปฟ้องได้ ในทางบริหารจัดการในองค์กรอ่ะมันทำได้ค่ะ เราก็เลื่อนไปหยุดวันศุกร์แหละแต่ถามว่าพี่อาจจะไปฟ้องย้อนหลังภายใน2 ปี เพื่อเรียกเป็นค่าทำงานในวันหยุดที่พี่อาจต้องมาทำงานในวันจันทร์แทนเนี่ยก็ไปเรียกได้แค่นั้นเองอยู่ที่ว่าพี่อาจจะเรียกไหม
คงก็ไม่ได้เรียกอยู่แล้วเพราะว่าเราได้วันหยุดต่อเนื่องจากวันสงกรานต์ไปไงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อืม ค่ะ
อืม
ก็ถือว่านายจ้างเขาให้สิทธิ์เราแบบเราโอเคมันก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะ ก็สามารถบริหารจัดการภายในองค์กรได้เหมือนกันค่ะ